เกลือดำทำพิษ ผลข้างเคียงจากการใช้เกลือดำ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะเนจะมาตอบคำถามสำหรับท่านที่มีคำถามเข้ามานะคะ ซึ่งคลิปเกี่ยวกับเกลือดำทำพิษเนี่ยเนได้ทำเอาไว้เป็นนานมากแล้วนะคะ ประมาณเกือบสองปีแล้ว ส่วนใหญ่คนที่ทำคอนเทนต์แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับมีการใช้ผลิตภัณฑ์เนาะแต่ของเนเนี่ยจะเป็นการทำคอนเทนต์แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการศึกษาข้อมูลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของเกลือดำเนาะ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีการใช้เกลือดำอยู่ทุกวันนะคะ อยู่สม่ำเสมอโดยเฉพาะช่วงที่ติด ไข้หวัดก็จะมีการใช้เกลือดำตลอด ดื่มเกลือดำทุกวัน ดื่มเกลือดำกับมะนาว รวมถึงใช้เกลือดำใส่ในน้ำเพื่อทำเป็นน้ำด่างอ่อนๆ แล้วก็เป็นน้ำเกลือแร่ให้กับตัวเองด้วย สำหรับคำถามในคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของเกลือดำทำพิษ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่เป็น มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงถ้าเราไม่เข้าใจในการใช้เนาะอ่ะขอเอามาตอบคำถามเลยนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามหรือทุกท่านที่ติดตามอยู่แล้ว ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เนไม่ค่อยได้โปรโมทว่าให้โปรดช่วยติดตามเนเพราะว่าเนื่องจากบางทีข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนข้อมูลปัจเจกนะคำว่าปัจเจกคือข้อมูลเฉพาะเฉพาะบุคคลนะคะ มันอาจจะข้อมูลบางอย่างมันอาจจะใช้ในสาธารณะไม่ได้สำหรับคนเยอะๆเนาะยกตัวอย่างเช่นการดูแลสุขภาพสไตล์ของเนก็คือการมุ่งเน้นธรรมชาติ บำบัดที่ เขาเรียกว่าไม่อยากจะข้องเกี่ยวกับสารเคมีหรือข้องเกี่ยวให้น้อยที่สุดเนาะ ในส่วนของยาเคมีคือ ไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้ใช้เมื่อยามจำเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยอาจจะไปขัดใจกับในส่วนของบางกลุ่ม แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าใครที่เข้ามาติดตามช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เป็น ความรู้ในส่วนของตัวบุคคลที่เอามาเล่าเอามาบอกนะว่าได้มีการปฏิบัติแบบนี้แล้วมีการประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพด้วยการเป็นหมอดูแลตัวเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะมาดูคำถามแล้วฟังไปด้วยกันนะคะ สอบถามค่ะพอดีแม่สามีกินเกลือดำทุกวันใช้ประกอบอาหารทุกมื้อแต่ทำไมผมร่วงเยอะมากร่างกายเหลืองซีดเหมือนคนป่วยเลยค่ะแต่ยังมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายตลอดต้องสวนตลอดเลยค่ะ หรือว่ากินไม่ถูกวิธีคะแต่ใดๆคือเวลาปรุงอาหารคือกลิ่นแรงมากฉุนมากเลยค่ะขออนุญาตสอบถามเพื่อความรู้นะคะ อ่าคำถามแรกทำไมผมร่วงเยอะเนาะ ร่างกายเหลืองซีดเหมือนคนป่วยแต่ยังมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายตลอดต้องสวนตลอดหรือว่ากินไม่ถูกวิธี อ่าคำตอบนะคะ การกินเกลือดำเนี่ยเราต้องเข้าใจนะว่าเกลือดำอยู่ในกลุ่มของแร่ธาตุและเป็นแร่ธาตุที่มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะคะ ซึ่งความเป็นด่างข้อดีของเกลือดำก็คือว่าเขาช่วยดึงโลหะหนัก ดึงสารพิษออกมาจากตับช่วยทำให้หลอดเลือดฝอย หลอดเลือดโฟลว์เนาะช่วยทำให้กระบวนการในการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น อันนี้คือบทบาทของเกลือดำและเขาก็มีแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิด เป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอย่างละเล็กอย่างละน้อยไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ ทีนี้การกินอย่างถูกวิธี เข้าใจว่าคำถามเนี้ยเหมือนกับมีเป้าอยากจะให้ผมไม่ร่วงหรืออะไรหรืออยากจะให้มันดีกว่านี้เนาะแต่ว่าคำถามที่ถามมาเนี่ยสงสัยว่าเป็นเพราะเกลือดำหรือเปล่าที่ทำให้ผมร่วงหรือว่าตัวเหลืองซีดกินไม่ถูกวิธีหรือว่ายังสวนไม่ได้จริงๆแล้วเกลือดำเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีก็จริงแต่ก็ไม่ใช่เอามาใช้ในการที่จะเขาเรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าสุขภาพของคนเราเนี่ย มันมี มันมีหลายส่วนเนาะในส่วนที่เราต้องการจะทำให้ผมของเราดกดำไม่ร่วงนะคะ อันนี้เราต้องไปเน้นการทานโปรตีนนะทานโปรตีนให้เพียงพอในส่วนของผมดกผมดำผมไม่ร่วงนะคะผิวก็เช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าผิวเหลืองซีดอย่างเงี้ยมันก็แปลว่าร่างกายเราก็ขาดโปรตีนถ้าสมมุติว่าเรามีการทานโปรตีนอย่างเหมาะสมคำว่าเหมาะสมคือทานในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายซึ่งในเรื่องของโปรตีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือคนไม่ป่วยก็มีความจำเป็นจะต้องทานโปรตีนแต่ว่าเราก็ต้องเลือกโปรตีนให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรานะคะการทานโปรตีนที่เพียงพอมันก็จะส่งผลให้ผมแข็งแรงเล็บแข็งแรงผิวพรรณมันก็จะดีขึ้นอย่างนี้นะเราก็ต้องไปเสริมในส่วนของโปรตีนนะส่วนในเรื่องของการที่จะต้องสวนลำไส้ ยังขับถ่ายเองไม่ได้ตรงนี้สะท้อนว่าระบบของจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะซึ่งกลุ่มจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยจะมีอยู่ในการดูแลระบบย่อยระบบการดูดซึมระบบของการขับถ่ายพวกนี้เนาะทำงานไม่ตรงตามระบบค่ะซึ่งเราก็ต้องไป เขาเรียกว่า สนับสนุนจุลินทรีย์ในกลุ่มนั้นเนาะซึ่งร่างกายหรือว่าลำไส้ของเราเนี่ยจะได้จุลินทรีย์กลุ่มพวกนี้ด้วยการทานโยเกิร์ตอ่าสมมติว่าเราไปทานโยเกิร์ตเราไปทานกลุ่มที่เป็นของหมักแบบหมักธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นเทมเป้ไม่ว่าจะเป็นถั่วเน่าหรือว่าเราจะใช้วิธีการแต่ว่าเราก็ต้องกินพวกนี้ให้ได้เพียงพอแล้วก็ต้องกินใยอาหารกินผักให้ได้เพียงพอเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดสมดุลของร่างกายนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินไม่เพียงพอคำว่าไม่เพียงพอคือ กินน้อยเกินไปนะอันที่สองยังไม่มีการจำกัดพิษคำว่าจำกัดพิษก็คือเวลาที่เรากินอาหารน้ำตาลอาหารหวานอาหารของเทียม พวกนี้นะคะจะไปรบกวนเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ย มีการเขาเรียกว่าสูญสลายและตายเนาะเมื่อเซลล์ตายไอเซลล์ที่เกิดใหม่ขาดสารอาหารร่างกายก็จะไม่สามารถที่จะเซลล์ไม่สามารถที่จะมาสนับสนุนให้ร่างกายเราเนี่ยมีระบบผมขนเล็บที่แข็งแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการที่จะต้องทำให้สมดุลนะแต่ว่าถ้าเราพุ่งเป้าหวังผลในระดับที่จะทำให้ ผมแข็งแรงผิวพรรณผ่องใสหรือระบบลำไส้อันนั้นหน้าที่ของเกลือดำจะทำไม่ได้ระดับนั้นนะคะเราก็ต้องมีการ เพิ่มเติมในส่วนของการดูแลสุขภาพเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปอย่างที่เนกกล่าวไปเนาะสรุปคำถามนี้นะคะก็คือว่าการใช้เกลือดำที่ใช้อยู่ก็สามารถใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้พุ่งเป้าหรือว่าดูแลในระดับของผมหรือว่าผิวหรือระบบขับถ่ายก็ต้องมีการทำเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นกฎของร่างกายก็คือมันก็จะเสื่อมถ้าเราไม่ทำอะไรนะแต่ว่าถ้าเรามีการทำความหมายของการทำในที่นี้คือการทำการหยุดกินพิษค่ะกินพิษให้น้อยเพื่อไม่เป็นภาระกับร่างกายแล้วก็หมั่นระบายพิษการระบายพิษเราจะไปออกกำลังกายจะทำให้เหงื่อออกจะนั่งสมาธิจะกลัวซาจะยืดเหยียดอะไรก็ตามก็ทำได้หมดส่วนการเติมสารอาหารก็ต้องเติมให้เหมาะสมถ้าเราไม่มีงบประมาณในการเพิ่มเติมด้วยการใช้สารสกัดหรือใช้โปรตีนอะไรพวกนี้เนาะเราก็ต้องมี เขาเรียกว่าเวลาให้กับตัวเองแล้วก็มีการจัดสรรอาหารซึ่งเราสามารถจะทำได้สำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องอาหารเนี่ยก็จะมีหนังสือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูอาหารบำบัดโรคก็เป็นแนวทางให้นะคะส่วนใครถ้าไม่อยากซื้อหนังสือก็ไปตามดูย้อนหลังได้ในในคลิปก็ playlist นะจะมีอาหารครัวไร้ผงชูรสแบบเนี้ยสามารถที่จะตามไปดูได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดผลิตภัณฑ์กระตุ้นหรือว่าเปิดสวิตช์ยีนหรือโปรตีนหรือสารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะบ๊ายบายนะคะ